ราศีเมษดาวพฤหัสย้ายนะคะ จะสมหวังในเรื่องนี้ค่ะ เป็นเรื่องที่บางท่านนั้นรอคอยด้วยนะคะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก่อนจะไปติดตามรับฟังดวงก็สวัสดีค่ะ ทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะว่าหากใครที่ติดตามรับฟังเป็นประจำ คนแชร์ข่าวพารวยจะคอยเตือนก่อนเสมอนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายนะคะ ดูเพื่ออยู่เหนือดวงค่ะ อย่าดูเพื่อเดินตามดวง เอาละค่ะทีนี้ก็คลิปนี้จะบอกชาวราศีเมษนะคะว่า เมื่อดาวพฤหัสย้ายจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง ยิ่งดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวใหญ่ค่ะ ย้ายแต่ละครั้งมักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับทั้ง 12 ราศีนะคะ มีทั้งดีขึ้นและแย่ลง ที่ต้องพูดแบบนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบรุนแรงนั่นเองค่ะ แต่ฟังแล้วอย่าตกใจนะคะ หากเป็นเรื่องไม่ดี หรืออย่าดีใจมากจนเกินไป หากเรื่องนั้นที่คุณฟังจะเป็นเรื่องดี โดยรวมแล้วจะดีหรือไม่ดีการกระทำของคุณก็สำคัญไม่น้อย เช่นเดียวกันค่ะ แล้วทีนี้นะคะมาฟังกันเลยค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีเมษบ้างล่ะจากนี้ไปนะคะ ดาวพฤหัสจะย้ายตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม 2564 เป็นต้นไปนะคะอ๋อลืมบอกท่านที่เกิดในเมษายนก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมนะคะ นี่คือเกณฑ์ชะตาของท่านที่เกิดในราศี เมษและคลิปนี้สามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ มาฟังกันต่อนะคะ แล้วทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างล่ะคะ กับชาวราศีเมษมาฟังกันเลยค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ จากนี้ไปคลิปนี้จะขอเน้นที่เรื่องของงานและเรื่องของ เงินให้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำคลิปการเงินให้ฉบับเต็มด้วยค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ จากนี้ไปงานบางงานที่ไม่ค่อยคืบหน้านะคะ หรือไม่มีความชัดเจน เอ๊ะ ตกลงจะเป็นยังไง จากนี้ไปค่ะจะมีความชัดเจน จะมีคำตอบนะคะ ปัญหาจะคลี่คลายค่ะ งานจะเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ชาวราศีเมษ และจะได้เริ่มต้นทำงานที่คุณตั้งใจเอาไว้ อยากจะทำละ เมื่อไหร่จะได้ทำลักษณะนี้นะคะ คือเตรียมพร้อมละ อยากทำเต็มที่ รอแค่งานเพียงอย่างเดียว เมื่อไหร่จะอนุมัติ เมื่อไหร่จะให้ทำลักษณะนี้นะคะ และบางท่าน ที่ผ่านมา อยากทำบางสิ่งบางอย่างด้วย แต่ไม่มั่นใจ อยากลงทุนนู่นนี่นั่น ในช่วงนี้จะมีจังหวะดีๆเข้ามานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเปิดโอกาสให้ช่วยเหลือสนับสนุนผลักดัน แต่การที่จะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนจะมีเรื่องมาเตือนด้วยนะคะ ให้คุณนั้นเขาจะผลักดันให้คุณนั้นได้ทำงานที่ค้างคาได้เดินหน้าต่อไปนั่นเองค่ะบางท่านรอจังหวะที่จะเปิดตัวนะคะบางท่านอยากย้ายงานแต่ไม่มั่นใจไม่กล้าย้ายหรือไม่มีจังหวะสักทีบางท่านอยากทำมาค้าขายอยากทำอะไรบ้างคิดเอาไว้ในใจนะคะแต่ก็ไม่มั่นใจไม่กล้าทำหรือบางท่านจังหวะไม่ได้สักทีเช่นเดียวกันติดขัดตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้ทำเป็นอันว่าต้องรอรอรอนะคะที่บอกมาทั้งหมดนี้ล่ะค่ะจากนี้ไป 29 มีนาคมเป็นต้นไปนะคะคุณจะมีจังหวะช่วงเวลาที่จะได้ทำค่ะเรียกได้ว่าจะมีโอกาสแล้วนะจะได้เปลี่ยนงานละหากจังหวะมาถึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะทุกสิ่งทุกอย่าง หากว่าเราจะได้ทำนะคะจากนี้ไป จะราบรื่นค่ะ และจะสามารถแก้ไขกับปัญหาได้ง่ายถึงแม้ว่ามีปัญหาติดขัด มันก็จะคลี่คลายง่ายกว่าที่ผ่านมานะคะพูดตรงๆค่ะอะไรที่เราจะได้ทำ เราจะได้ทำอย่างแน่นอนถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคและปัญหานะคะ ก็จะมีทางออกทางแก้ไขได้ง่ายขึ้นอย่างที่บอกค่ะบางงานนั้นผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือ สนับสนุนไม่เหนื่อยคนเดียวอีกต่อไปนะคะแต่ต้องทำใจนิดนึงนะคะนี่แหละค่ะข้อที่จะเตือนนะคุณมีคนช่วยเหลือก็จริงนะคะจากนี้ไปชาวราศีเมษเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยว่าเขาจะช่วยเหลือคุณก็จริงแต่ก่อนหน้านั้นมักจะต้องมีข้อตกลงกันก่อนมีผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างแอบแฝงนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าไม่ช่วยเหลือคุณฟรีๆแน่นอนจากนี้ไป หากในมองในแง่ดีนะคะอยากจะเดินหน้าไม่อยากย่ำอยู่กับที่หรืออยากได้งานดีๆทำอยากเจริญก้าวหน้า คุณมีเสียบ้าง คุณจะเสียบางอย่างก็จริงนะคะชาวราศีเมษแต่จะสมหวังในบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการค่ะเรียกได้ว่าได้อย่างเสียอย่างอย่างแน่นอนที่ผ่านมาคุณต้องสู้คนเดียวไม่มีใครช่วยเหลือในช่วงนี้ถึงแม้ว่าการช่วยเหลือจะต้องแลกกับ การที่คุณนั้นจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกับเขาก็ตามอย่างน้อยๆเขาก็ช่วยเหลือคุณนะคะ คุณทำ แล้ว ให้เขาแล้วคุณไม่ขาดทุนนั่นเองค่ะอยากจะบอกว่าชาวราศีเมษอุปสรรคกับคุณมักจะเป็นของคู่กันนะคะ อย่าได้คิดมากค่ะในเรื่องของการเสียผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่าง อะไรที่ทำให้อุปสรรคน้อยลงต้องยอมทำบ้างนะคะอย่างน้อยๆเขาก็ช่วยคุณค่ะ งานที่เราอยากทำก็จะเดินหน้าต่อไปด้วยนะคะ จากนี้ไปจะไม่เป็นแค่โครงการในฝันหรือว่าเป็นงานในฝันอีกต่อไปหรือจะต้องมานั่งลุ้น เขาจะช่วยให้คุณสมหวังเร็วขึ้นนั่นเองนะคะได้ทั้งสองฝ่ายค่ะหากมีข้อแลกเปลี่ยน แต่คุณพิจารณาให้ดีก็พออย่าเสียเปรียบเขามากจนเกินไปเท่านั้นเองนี่แหละค่ะคือข้อดีของการดูดวงฟังเพื่อเป็นแนวทางวันข้างหน้าหากมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณหากจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากใครทั้งงานส่วนตัวและงานที่คุณทำนะคะไม่ว่าจะเป็นงานที่มีนายจ้างหรือเป็นงานของคุณเองจากนี้ไปคุณจะได้วางแผนว่าจะต้องให้ประโยชน์เท่าไหร่จะได้ยื่นข้อต่อรองตกลงกันก่อนล่วงหน้าจะได้วางแผนล่วงหน้านั่นเองค่ะจากนี้ไปชาวราศีเมษนะคะคุณจะหมดเวลาพักผ่อนแล้วนะ งานจะยุ่งแทบไม่มีเวลาว่างเลยล่ะค่ะที่ผ่านมาว่างมากอยากทำงานช่วงนี้ล่ะค่ะได้เหนื่อยได้ยุ่งละถามว่าทำแล้วจะประสบความสำเร็จเลยหรือไม่นะคะบอกไว้เลยนะคะว่าอยากให้คุณใจเย็นๆนิดนึงอย่าใจร้อนค่ะถึงคุณจะไม่ประสบความสำเร็จ 100% นะคะชาวราศีเมษในสิ่งที่คุณลงมือทำจากนี้ไปแต่คุณได้เริ่มต้นแล้วในงานที่คุณอยากจะทำ อยู่ในช่วงปูพื้นฐานเริ่มเป็นรูปเป็นร่างไม่ว่างเปล่าอีกต่อไปค่ะเริ่มลงมือทำตามแผนที่วางเอาไว้นะคะแผนที่1แผนที่2แผนที่3เรียกได้ว่าเริ่มเหนื่อยอีกครั้งละทีนี้เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจเลยล่ะ ระดมทั้งสมองพละกำลังเลยล่ะทีนี้จากนี้ไป ไม่ว่าจากนี้ไปนะคะ ไม่ว่าอุปสรรคนั้น จะยากแค่ไหนนะคะอย่าท้อแท้กลางทางก็พอค่ะชาวราศีเมษที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่าไม่มีอะไรจะง่ายสำหรับคุณนั่นเองนะคะบางครั้งยากมากๆด้วยซ้ำไปขออย่าได้ท้อแท้นะคะเอาใจช่วยเพราะคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งในชีวิตเลยก็มีนะคะสำหรับบางท่าน อันนี้โดยรวมชาวราศีเมษจากนี้ไปนะคะคุณมีดวงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะจะมีการโยกย้ายหากไม่เปลี่ยนสายงานก็จะมีการย้ายฝ่ายย้ายแผนกนะคะบางท่านย้ายถิ่นฐานย้ายที่อยู่อาศัยย้ายไปทำงานที่อื่นบางท่านทำงานบริษัทเดิมแต่ย้ายไปทำอีกสาขาหนึ่งก็มีค่ะอันนี้โชคดีหน่อยนะคะบางท่านนี่ก็จะมีเหตุให้ออกจากงานเลยก็มีอย่าตกใจค่ะจะมีโอกาสได้ทำอะไรเก่าๆที่เคยทำมาแล้วหรืออีกทางหนึ่งนะคะจะได้ทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนด้วยเช่นเดียวกันค่ะคุณไม่เคยสัมผัสไม่เคยทำมาก่อนนั่นเองนะคะหากมองในแง่ดีค่ะอะไรที่ไม่ได้ทำ อะไรนะคะที่คุณได้ทำในช่วงนี้อยากจะใช้คำนี้ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งเก่าๆหรืองานใหม่ๆถือว่าดีขึ้นนะคะ งานเยอะขึ้นมีความหวังนี่แหละค่ะคือข้อดีสมหวังในสิ่งที่อยากจะทำนี่ก็เป็นข้อดีจากนี้ไปคุณจะมีโอกาสได้เงินก้อนจากการ ลงทุนบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะสำหรับบางท่านที่มีการลงทุนเป็นรายวันรายเดือนก็ว่าไปนะคะ แต่ต้องเป็นการลงทุนที่คุณคล่องและชำนาญในเรื่องนั้นๆนะคะหากใครที่เข้ามาฟังแล้วโอ้โหจะมีการได้เงินอย่าลืมนะคะว่าเข้ามาฟังแล้วห้ามคล้อยตามเพราะว่าฟังแล้วโอ้โหลงทุนแล้วเราจะรวยแน่นอนในสิ่งนี้แต่เราไม่รู้คนอื่นทำแล้วรวยอย่าให้ความโลภเข้ามาครอบงำหรือความอยากมีอยากได้เข้ามาครอบงำนะคะหากอะไรขาดความรู้ความสามารถอย่าลงทุนโดยเด็ดขาดเพราะว่าคุณจะเจ๊งอย่างแน่นอนค่ะและจากนี้ไปนะคะชาวราศีเมษดวงคุณเด่น ดวงคุณมีอำนาจหากคุณจะลงทุนร่วมหุ้นกับใครนะคะคุณสามารถทำได้ค่ะแต่มีข้อแม้นะคะคุณจะต้องเหนือหุ้นส่วนทุกเรื่องค่ะจึงจะดีนั่นเองนะคะ ร่วมหุ้นแต่คุณต้องเป็น คนที่เหนือหุ้นส่วนอย่าเป็นรองหุ้นส่วนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ว่าจะสนับสนุนให้คุณนั้นเห็นแก่ตัวหรือเอารัดเอาเปรียบคนอื่นมาก ไม่ใช่นะคะที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างจากนี้ไปหากคุณจะร่วมหุ้นลงทุนกับใครคุณจะต้องเหนือเขาทั้งความคิดเหนือทั้งการวางแผนนะคะจึงจะดีนั่นก็หมายความว่าคุณจะต้องเป็นหุ้นส่วนใหญ่นั่นเองค่ะจะได้ไม่โดนเอารัดเอาเปรียบนะคะ และที่สำคัญค่ะจบนะคะใครหากว่าอยากลงทุนคุณสามารถลงทุนได้แต่คุณจะต้องเก่งและชำนาญในเรื่องนั้นๆหากจะมีหุ้นส่วนนะคะคุณจะต้องเหนือหุ้นส่วนจบนะสำหรับใครที่อยากจะ ลงทุนในช่วงเวลานี้นะคะแล้วทีนี้มาที่ใครรับราชการกันบ้างค่ะ ใครที่รับราชการนะคะจากนี้ไปให้คุณชัดเจนในงานนะคะที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามค่ะให้เซฟตัวเองให้มากๆจะมีศัตรูจ้องให้ร้ายป้ายสีนะคะจะเจอธาตุแท้ของคนในที่หรือจะเจอคนที่ไม่จริงใจนั่นเองค่ะทำงานจะต้องละเอียดรอบคอบทุกเรื่องนะคะทุกงานอย่าไว้ใจใครง่ายๆ แม้แต่คนที่คุณคิดว่าคุณไว้ใจได้ อย่าเล่าหรือว่าระบายเขาจะนำไปขยายความหรือเขาจะนำ เรื่องไปพูดแล้วบางเรื่องคุณไม่ได้พูดเขาก็จะหาว่าคุณพูดนะคะส่วนใครที่ทำงานอิสระค่ะทำงานบริษัทงานโรงงาน งานออฟฟิศก็ว่ากันไปนะคะกลุ่มนี้จากนี้ไปค่ะคุณจะมีจังหวะที่จะได้ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างกับงานนะคะหากอยากจะย้ายงานที่ใหม่จะต้องไปแล้วเป็นงานที่คุณนั้นเก่งและมีความชำนาญนะคะไปแล้วดีขึ้นนั่นเองค่ะทุกเรื่องด้วยนะคะกลัวอย่างเดียวค่ะกลัวคุณจะตัดสินใจพลาดไปเพราะเบื่อบริษัทเบื่อหัวหน้างานเบื่อเพื่อนร่วมงานนะคะหากไปเพราะเบื่อห้ามไปเด็ดขาดนะคะจากนี้ไปชาวราศีเมษทุกอาชีพคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อย่างที่บอกมาเลยล่ะค่ะ หากไม่โยกย้ายบางสิ่งบางอย่าง ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ย้ายงานก็ต้องได้ย้ายที่อยู่อาศัยจะเป็นในลักษณะนี้ แต่อย่ากลัวนะคะกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ เปลี่ยนแปลงแล้วคุณจะดีขึ้นค่ะจากนี้ไปนะคะ ชาวราศีเมษอย่ากังวลอย่ากลัวให้คุณมีสติ เพราะหาก เกิดการเปลี่ยนแปลงคุณจะดีขึ้น ให้คุณรับรู้เอาไว้ว่าคุณจะดีขึ้น แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของดวงชะตาด้วยนะคะ เพราะว่าการดูดวงเป็นแค่แนวทางค่ะ ดวงก็เป็นองค์ประกอบ หากจะพูด แบบภาษาบ้านๆก็จะบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาด้วย แต่เอาใจช่วยชาวราศีเมษนะคะ จากนี้ไป การงานของคุณขอให้เจริญก้าวหน้า ให้มีจังหวะดีๆ ให้มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี กราบขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ